และในรอบนี้เรามาทำความรู้จักกับตัวละครสมทบจากเรื่อง Murder Drones ซึ่งในรอบนี้ก็ถึงตาของโดรนสาวที่มีชื่อว่า Lizzy เพราะนี่คือ Character Story Lizzy เธอเป็นตัวละครสมทบในเรื่อง Murder Drones ซึ่งเธอนั้นเป็นนักเรียนที่ได้รับความนิยมที่สุดในโรงเรียนของเหล่าหุ่นยนต์แรงงาน เธอเป็นผู้ร่วมชั้นของอูซี่และเป็นเพื่อนที่ดีของวีและเป็นอดีตเพื่อนที่ดีที่สุดของดอ ในตอน pilot นั้นเธอจะปรากฏตัวครั้งแรกเมื่อตอนที่อูซี่กำลังแนะนำปืนไรเฟิลที่เธอสร้างขึ้นมา และปืนไรเฟิลนั้นก็ได้ระเบิดขึ้น Lizzy กับดอนนั้นได้ไปล้อเลียนอูซี่ที่หน้าห้องพยาบาล ซึ่งในเวลาต่อมาเมื่อเหล่า Murder Drone นั้นบุกเข้ามาในบังเกอร์ได้แล้ว เราจะเห็น Lizzy อีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง Lizzy กับดอนนั้นพวกเธอพยายามช่วยแท้หลังจากที่เขาได้ถูกเหล่า Murder Drone โยนออกมา และหลังจากนั้นพวกเธอก็ไปซ่อนเหมือนกับเหล่าหุ่นยนต์แรงงานคนอื่นๆ ต่อมาในตอน Heartbeat เราจะเห็นว่า Lizzy นั้นเธอจะอยู่ในห้องประชุมผู้ปกครอง ซึ่งในระหว่างนั้นเอลดิสเจก็พยายามเข้ามาในห้องเรียนโดยล่อ Lizzy ให้ไปเปิดประตูให้ แต่ก็ดูเหมือนว่าแผนนี้ก็จะล้มเหลวก็เพราะว่าดอได้ทำลายประตูไปแล้วโดยใช้ Absolute Solver ของดอเอง ต่อมาในตอน The Promising หลังจากก่อนที่จะมีงานเต้นรำนั้น Lizzy ก็ได้ใช้เวลาร่วมกับวีซึ่งสร้างมิตรภาพให้กับวีทำให้วีเชื่อใจ ซึ่ง Lizzy นั้นเธอก็ทำสำเร็จ ต่อมาก่อนถึงเวลางาน prom ไม่กี่ชั่วโมงนั้น Lizzy ก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้งพร้อมกับดอเพื่อพาอูซี่ไปแต่งตัวก่อนถึงงานเต้นรำและทั้งสามคนนั้นก็ได้ไปยังห้องของดอ ซึ่งในห้องของดอนั้นสกปรกอย่างมาก Lizzy จึงได้บ่นออกมาเรื่องเกี่ยวกับสุขอนามัย ต่อมา Lizzy เธอจะปรากฏตัวอีกครั้งในงานเต้นรำซึ่งเธอก็จะประกาศรายชื่อราชินีงาน prom ของคืนนี้ ซึ่งในขณะนั้นวีก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา และ Lizzy ก็ได้อธิบายให้กับเพื่อนร่วมชั้นของเธอฟังว่าวีนั้นเป็นเพื่อนกับเธอ และ Lizzy ก็ได้บอกว่าวีนั้นก็คือราชินีงาน prom ของค่ำคืนนี้ และวีเธอก็รู้สึกประหลาดใจอย่างมากที่เธอนั้นได้กลายเป็นราชินีงาน prom ในคืนนี้ แต่ทั้งหมดนี้มันก็เป็นแผนของดอ ซึ่งดอนั้นได้วางแผนที่จะฆ่าวีมาโดยตลอด และ Lizzy เธอก็มีเอี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย แต่ Lizzy เธอก็รู้สึกลังเลกับแผนนี้อย่างมาก แต่เธอก็พยายามตั้งสติและได้ทำการดำเนินแผนต่อไป Lizzy เรียกร้องให้เพื่อนร่วมชั้นของเธอนั้นอภัยให้กับวีและขู่ว่าจะบอกพ่อของเธอให้ลดเกรดของทุกคน และเมื่อได้ยินคำขู่นั้นไปทุกคนจึงได้ตบมือให้กับวี และในขณะนั้นวีก็ได้อยู่ในตำแหน่งที่ดอสามารถฆ่าเธอได้อย่างง่ายดาย แต่อยู่ดีๆ Lizzy ก็ได้คิดขึ้นมาได้ว่าช่วยวีดีกว่า ซึ่งเป็นจังหวะพอดีที่อูซี่และเอ็นนั้นก็ได้เข้ามาพอดี Lizzy จึงได้บอกกับวีว่าให้เธอนั้นหนีไป แต่ก็ดูว่ามันจะไม่ทัน ดอได้ทำการจับตัววีไว้ได้ และทำการโยน Lizzy ออกไป ต่อมา Lizzy เธอก็ได้พยายามช่วยเอ็นและวีหลังจากที่พวกเขานั้นได้โดนใบพัดพัดลมตัดเป็นชิ้นๆ ซึ่งมาทำให้วีและเอ็นนั้นสามารถซ่อมตัวเองได้เร็วขึ้น และสามารถไปช่วยอูซี่ต่อสู้กับดอต่อได้ และพวกเขาก็สามารถปราบดอไปได้ ต่อมาในตอน Cabin Fever Lizzy และนักเรียนคนอื่นๆนั้นก็ได้มาตั้งแคมป์กันโดยจะมีวีและเอ็นนั้นเป็นครูคอยดูแล และมันทำให้นักเรียนคนอื่นนั้นรู้สึกกลัวในตัวพวกเขาอย่างมาก แต่จะมี Lizzy กับแทนที่ไม่กลัวพวกเขาเลย และในเวลาต่อมาทุกคนก็ได้ทำกิจกรรมอยู่ในแคมป์อย่างสนุกสนาน และในระหว่างกิจกรรมยิงธนูนั้น Lizzy กับวีนั้นพวกเธอก็นั่งอยู่บนหลังคา ซึ่งในเวลาต่อมานั้นอูซี่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับทำให้ผู้คนนั้นตกใจ และทุกเหตุการณ์นั้น Lizzy เธอจะทำการอัดคลิปไว้อยู่ตลอดเวลา หลังจากที่อูซี่นั้นได้วิ่งหนีไป เอ็นก็ได้วิ่งตามเธอไป และ Lizzy ก็ได้มาพูดกับวีว่าเอ็นนั้นใจหล่อมาก แต่ดูเหมือนว่าคำพูดนั้นมันจะทำให้วีไม่สบอารมณ์ และวีก็ได้หันไปบอกกับนักเรียนคนอื่นๆว่าจะทำอะไรก็ทำ และเมื่อเหล่ากลุ่มนักเรียนได้ยินแบบนั้น ทุกคนรวมถึง Lizzy ก็ได้ทำการตั้งแคมป์คุยกัน ซึ่งในขณะนั้นก็ได้มีนักเรียนคนหนึ่งปรากฏขึ้นมา ซึ่งเธอก็คือรีเบคก้า และเธอก็กำลังจะตายโดยคลานอยู่บนพื้น และเธอนั้นพยายามเตือนเกี่ยวกับอูซี่ และพวกเขาก็ได้เห็นอูซี่อยู่ไกลๆอยู่ในร่าง Absolute Solver นักเรียนที่เหลือนั้นได้ทำการวิ่งหนีแยกกันออกไปจนกระทั่งเหลือ Lizzy อยู่คนเดียว ซึ่งในขณะที่ Lizzy กำลังจะถูกอูซี่ฆ่านั้นวีก็ได้มาช่วย Lizzy ไว้ทัน และวีก็ได้บอกกับ Lizzy ว่าเธอนั้นไม่ได้มาช่วย Lizzy แต่จะมาฆ่าอูซี่ต่างหาก ซึ่งในการต่อสู้ครั้งนี้วีก็รู้สึกเสียเปรียบในตัวอูซี่อย่างมาก และในขณะที่อูซี่จะฆ่าวีนั้นเอ็นก็ได้โผล่ตัวมาพอดี เอ็นได้ทำการโยนอูซี่ขึ้นไปบนฟ้าและขึ้นไปคุยกับเธอ และในเวลาต่อมาเอ็นและอูซี่ก็ได้ลงมาบนพื้น ซึ่งทั้งสองนั้นกำลังกอดกันอยู่ตรงหน้า Lizzy และวี ซึ่ง Lizzy นั้นเธอก็รู้สึกแหวะกับสิ่งที่เธอเห็นอย่างมาก ต่อมาในตอน Mass Destruction Lizzy เธอจะเดินออกมาจากบังเกอร์พร้อมกับแทสซึ่งแทสก็ได้ถามกับ Lizzy ว่าพวกเรามาทำอะไรที่นี่ Lizzy ก็ได้ตอบกับแทสไปว่าพวกเรานั้นมาหาเรื่องแบล็กเมล ในขณะนั้นเองยานของเทซ่าซึ่งตอนนี้เจกำลังขับอยู่ก็ได้มาลงจอดที่รังของเหล่า Murder Drone และ Lizzy เธอก็ได้บอกกับแทสว่านั่นคือสิ่งที่เธอตามหาก่อนที่จะส่งข้อความไปหาใครบางคน ในเวลาต่อมา Lizzy กับแทสนั้นก็หาวิธีที่จะต่อสู้กับเจ และพยายามเข้าไปในรังของเหล่า Murder Drone ซึ่งข้อสรุปนั้นก็คือใช้แค่หมัดกับเท้าก็พอแล้ว แต่เมื่อทั้งสองนั้นจะเดินไปหาเจอยู่ดีๆในรังของเหล่า Murder Drone นั้นก็ได้เกิดระเบิดขึ้น และเจเธอก็ได้ขึ้นยานหนีไปอีกรอบ ทั้งสองจึงเดินเข้าไปที่รังของเหล่า Murder Drone แล้วก็เห็นว่ายานที่เอ็นและวีมายังดาวนี้ได้ถูกทำลายไปแล้ว ซึ่ง Lizzy เธอก็ได้ทำการถ่ายรูปพวกนี้ไว้ จากนั้นคานก็ได้ปรากฏขึ้นมาพร้อมกับปืนของอูซี่ คานได้ทำการอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นพร้อมกับบอกว่าดาวดวงนี้นั้นพยายามจะกินพวกเขา ต่อมาหลังจากที่เจนั้นได้ทำการจอดยานอยู่ตรงแลบของคาบินฟีเวอร์ เจเธอก็ได้ถูกรถบัสโรงเรียนชน มันจึงทำให้เธอโกรธอย่างมาก และเธอก็ได้ถามว่านั่นเป็นใคร และสิ่งที่เจได้เห็นนั้นก็คือ Lizzy กับแทสที่กำลังถือปืนไรเฟิลอยู่ และต่อมาในตอน Absolute End หลังจากที่ดาวคาร์บอนไนได้ระเบิดขึ้น เจเธอได้ทำการยิงขีปนาวุธใส่พวก Lizzy แต่ในขณะนั้นเองวีก็ได้ปรากฏขึ้นมาเพื่อช่วยพวกเขา ซึ่งวีนั้นก็ได้ทำการขี่เซนติเนลมาด้วย ในเวลาต่อมาขณะที่วีกับเจนั้นกำลังต่อสู้อยู่บนฟ้า และจะเห็นว่า Lizzy นั้นส่งข้อความถึงวีมาโดยตลอด ซึ่งในขณะที่ Lizzy กำลังอ่านแชทอยู่นั้นเซนติเนลก็ได้ปรากฏขึ้นมาและทำการงับไปที่ตัวเธอ เซนติเนลได้ทำการเหวี่ยง Lizzy ไปมาจนกระทั่งวีและเจกระแทกลงบนพื้นและผลักกลุ่มของ Lizzy ไปสู่อวกาศ Lizzy เธอพยายามไล่เจ้าเซนติเนลออกไป แต่เจ้าเซนติเนลตัวนี้ก็ได้อ้วกถังแก๊สออกมาพร้อมกับจุดถังแก๊สและมันก็ได้ลอยไปหากลุ่มของ Lizzy ในเวลาต่อมา Lizzy ก็ได้ตกลงมาบนพื้นพร้อมกับคนอื่นๆซึ่งในขณะนั้นเจ้าเซนติเนลก็ได้คาบเธอไว้อยู่ในปาก และเมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างนั้นได้จบลงเธอก็ได้มาอยู่ในห้องเรียน ซึ่งเธอนั้นจะอยู่ข้างกับวีโดยตลอด และในช่วงเครดิตนั้นเราจะได้เห็นว่า Lizzy จะปรากฏตัวอยู่ในงานศพของดอ จากนั้น Lizzy เธอจะปรากฏตัวอีกครั้งซึ่งกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ในระหว่างที่วีกำลังเล่นหมากรุกอยู่กับเซนติเนล และในฉากสุดท้ายเราจะเห็นว่า Lizzy กำลังเล่นปาหิมะอยู่กับกลุ่มของอูซี่ ในด้านรูปร่างแล้ว Lizzy เธอจะมีดวงตาสีชมพูสะท้อนแสง และก็มีผมสีบลอนด์ยาว ซึ่งจะมัดเป็นผมหางม้า และบนผมของเธอนั้นก็จะมีโบสีเหลืองขนาดใหญ่ซึ่งจะดูเหมือนกับหูแมวอย่างมาก Lizzy เธอจะสวมหมวกกันน็อกเป็นหมวกสีแดง ชุดของเธอนั้นจะดูคล้ายกับชุดเชียร์ลีดเดอร์ โดยเธอจะใส่เสื้อ crop แบบเปิดไหล่และก็มีสีเหลืองเป็นแถบ ในด้านบุคลิกแล้วเราก็จะเห็นได้เลยว่า Lizzy เธอจะเป็นสาวป๊อปและเธอนั้นก็มีอีโก้สูงอย่างมาก ซึ่งก็น่าจะเป็นเพราะว่าพ่อของเธอ ซึ่งพ่อของเธอนั้นก็น่าจะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน แต่ถึงแม้เธอจะเป็นเด็กที่เอาแต่ใจ แต่เธอก็รู้สึกเป็นห่วงเพื่อนอย่างมากอย่างเช่นวี เช่นในตอนที่วีนั้นกำลังตกอยู่ในอันตราย ซึ่งจะตกหลุมพรางของดอ เธอก็ได้เตือนวีเกี่ยวกับเรื่องนี้ และนอกจากนี้เธอก็น่าจะห่วงแทสอีกด้วย ซึ่งเราจะได้เห็นได้ในตอน pilot และเธอก็ยังช่วยเอ็ดและวีในการซ่อมแซมตัวเองหลังจากที่พวกเขาได้ถูกฉีกร่างเป็นชิ้นๆ ซึ่งก็แสดงให้เห็นเลยว่า Lizzy นั้นก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยเพื่อนอยู่บ้าง แต่เธอนั้นชอบปากร้ายแค่นั้นเอง เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับ Lizzy Lizzy นั้นเป็นตัวละครตัวเดียวที่สามารถหลบหนีออกจากสถานการณ์ที่อันตรายถึงชีวิตได้ ซึ่งตามปกติแล้วถ้าหุ่นยนต์แรงงานคนอื่นๆโดนเข้าไปแล้วก็บอกเลยว่าตายแน่นอน อย่างเช่นในตอนที่ดอนั้นใช้พลัง Absolute Solver ใส่ Lizzy Lizzy ก็แค่ไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าดอนั้นก็ไม่ได้อยากฆ่า Lizzy มากก็ตาม หรือในฉากที่ Lizzy โดนเซนติเนลโจมตี ถ้าเป็นหุ่นยนต์ปกติแล้วก็น่าจะตายไปนานแล้ว แต่ Lizzy ก็รอดมาได้ หรือก็อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าเซนติเนลตัวนี้อาจจะแค่งับเล่นเฉยๆ หรืออีกฉากหนึ่งนั่นก็คือฉากที่อูซี่ไล่ฆ่าเหล่านักเรียนที่อยู่ในแคมป์ ซึ่ง Lizzy ก็เป็นนักเรียนคนเดียวที่สามารถรอดออกมาได้ และนั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่ผมสามารถหามาได้เกี่ยวกับ Lizzy ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดเพียงใดผมต้องขออภัยไว้ด้วย ก่อนจากกันไปถ้าชอบคลิปวันนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาด Character Story ในอนาคต สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ yeah.
Cruel, cruel world, must I go on? Cruel, cruel world, I'm moving on. I've been living too fast, I've been living too wrong. Cruel, cruel world, I'm gone.